ครับชุดนี้เราให้ดูพลอยขาวนะครับ พลอยขาวไซส์ แปดเก้ากะรัตหกเจ็ดกะรัต ไฟดีนะครับแวววาว อันนี้เกียร์เหลี่ยมไฟ <coughs> เป็นเกลียว <coughs> บิดเป็นเกลียว น้ำมันจะ ไฟมันจะเต็มหน้ากว่า ไฟเต็มหน้าครับ ขาวใส ทำต่างหูก็สวยนะเป็นคู่ได้ครับน้ำหนักผิดกันนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ก็จะหาพลอยไซส์เท่าๆกัน ก็เสียเนื้อนะครับ เราก็จะทำตามตามรูปร่าง ครับ ถ้าทำให้ไซส์เท่ากันหน่อยตอนนี้ยากมากครับพลอยเนื้อ เนื้อใสมันจะหายากเราจะประหยัดเนื้อกันนะ เราจะไม่ทำเป็นคู่แล้วครับ พลอยใส สวยนะครับเป็นแทนเพชร ก้น ครับ ลากกลม น้ำ แบบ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 นะครับโดน โดนแสง แบบแบบ โดนแสงก็แวบๆนะครับ